ResellerStore.co. Easy to use, convenient and fast.
การสมัครเป็นเจ้าของร้าน ระบบ ResellerStore ยินดีให้บริการท่านเจ้าของร้าน และผู้ผลิตทุกท่านครับ เรามาเริ่มต้นจากการสมัครสมาชิก เพื่อเข้าเป็นเจ้าของร้านในระบบ ResellerStore กันครับ เริ่มจากเข้าหน้าเว็บไซต์ ResellerStore.co คลิกที่เมนูเจ้าของร้านด้านบน หากใช้งานในสมาร์ทโฟน ให้คลิกที่เมนูมุมขวาบน จากนั้นคลิกที่เมนูเจ้าของร้าน และเลือกเมนูสมัครเปิดร้าน ระบบจะแสดงหน้าสมัครสมาชิก ให้ท่านเจ้าของร้านกรอกข้อมูลรายละเอียดเบื้องต้น เพื่อสมัครสมาชิก ข้อมูลที่ต้องกรอกได้แก่ ชื่อนามสกุล เบอร์โทร อีเมล ที่อยู่ และอย่าลืมแนบรูปบัตรประชาชนด้านหน้า เพื่อยืนยันตัวตนของท่านด้วยนะครับ หลังจากกรอกข้อมูลส่วนตัวและแนบบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านคลิกปุ่มถัดไป แล้วรอสักครู่ ระบบจะแจ้งให้กรอกรหัส OTP ซึ่งเป็นตัวเลข 4 หลัก จากข้อความ SMS ที่ส่งมายังเบอร์โทรที่ท่านกรอกก่อนหน้านี้ จากนั้นคลิกที่ปุ่มถัดไป รอสักครู่ ระบบจะแจ้งให้ทราบว่าสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว เพียงเท่านี้ท่านก็เข้าเป็นเจ้าของร้านในระบบ ResellerStore เรียบร้อยแล้วครับ
ResellerStore.co. Easy to use, convenient and fast.